สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
น้ำเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะพี่ก้าวรู้ไหม
ครับ
การบริหารจัดการน้ำจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องให้ใส่ใจอีกด้วย ไม่ให้น้ำเนี่ยแล้งไม่ให้น้ำล้นไม่ให้น้ำท่วม
ใช่ โอ้โห แต่ละอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาได้เพราะน้ำนะครับทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งการดำรงชีวิตของเรา
ค่ะ
อย่างที่พี่ฟีนบอกเลยอะถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะขนของไปไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำเนี่ยเราก็คงจะอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม ใช่ไหม ถูกดังนั้นใครนะคะที่สนใจเรื่องการจัดการน้ำการบังคับน้ำการใช้ประโยชน์จากน้ำตลอดจนการจัดการคุณภาพของน้ำต้องติดตามสาขาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้พี่เมียงจะพาเราไปดูค่ะ
โอ้โห ว้าว โอ้โห เขามีคณะแบบนี้สาขาแบบนี้กันด้วยอ่ะ
ใช่แล้วพี่ก้าวอยากเรียนไหมคณะเนี้ย
อยากเรียนสิ อยากบังคับน้ำได้อ่ะ
อ่า เอาไปเลยขัน
เอาไก่มาให้ทำไมอ่ะ เอกเอกเอก
โอ้โหให้เอาขันไปจัดการน้ำไงจัดการตักน้ำรดน้ำต้นไม้
เออ เออเราทำได้ตรงนู้นอะนะได้
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อน
คะ
สาขานี้เขาเรียนการจัดการน้ำแบบนี้เหรอ เอาไปรดน้ำต้นไม้อย่างนี้เหรอ
นั่นสิไม่รู้เหมือนกัน
พี่มิน พี่พีนมั่วแน่ๆเลยอะ
ยังไงเดี๋ยวไปดูพี่เมี่ยงกันเลยดีกว่านะคะกับช่วง Open House on Air
โอ้ โอ้ไม่เท้าสอดแอร์ เอาไป ไปตักน้ำ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ ตอนนี้นะครับพี่เมี่ยงเนี่ยมาอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาโยธาทรัพยากรน้ำของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ แต่ว่าตอนนี้ครับน้องๆพี่เมี่ยงเนี่ยจะให้เดินไปเลยเนี่ยก็ไปไม่ถูกครับเลยต้องหาไกด์ครับนัดไปแล้วเนี่ยยังไม่มาเลยครับไม่รู้อยู่ไหนฮะจะให้ไปเองนี่ก็ลำบากฮะพี่เมี่ยงครับพร้อมยังครับเออมาแล้วครับสงสัยนี่คือไกด์นำทางของเรานะครับโบกมือหน่อยฮะอ่าเดี๋ยวไปสัมภาษณ์อาจารย์ก่อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขึ้นตามไกด์คนนี้ไปเลยครับเดี๋ยวตามพี่เมี่ยงมาเลยครับรอแป๊บหนึ่งและสำหรับน้องๆนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิศวกรรมทรัพยากรน้ำนะครับตอนนี้เนี่ยพี่เมี่ยงเนี่ยได้อยู่กับอาจารย์ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราแล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับอันดับแรกเลยครับอยากทราบมากเลยว่าวิศวกรรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
สำหรับปริญญาตรีของเรานะคะเราชื่อว่าโยธาทรัพยากรน้ำนะคะชื่อก็บอกแล้วว่ามีทั้งส่วนของโยธาแล้วก็ส่วนของทรัพยากรน้ำด้วย
อืม ครับผม
ถามว่าเรียนอะไรเราก็ต้องเรียนทั้งสองส่วนนะคะเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะไปออกแบบโครงสร้างอยากจะทำงานตึก
อืม อืม ครับ
ซึ่งก็ทำได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบางคนเข้ามาอาจจะด้วยความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมีประเทศไทยมีปัญหาเรื่องน้ำเยอะมาก
อืมช่วงนี้มีทั้งภัยแล้งมีทั้งน้ำท่วมอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งเราก็เรียนไปถึงส่วนนั้นด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าวิชาเรียนของเราเนี่ยในปีแรกๆเราก็จะไปเรียนรวมกับโยธาก่อนนะคะ
ครับผม
หลังจากที่เราเรียนตัวพื้นฐานของโยธามาแล้วเนี่ย ในปี สาม ปี สี่ เนี่ยเราก็จะมาต่อยอดซึ่งก็คือเป็นในส่วนของวิชาเกี่ยวกับน้ำ
อืม อย่างนี้เนี่ยนิสิตที่จบไปจากคณะนี้จากภาคสาขาวิชาเนี่ยครับเขาจะไปทำอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ หลากหลายมาก
อืมยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับ
นะคะ คือเราทำได้ทั้งงานของโยธาแล้วก็งานของทางด้านสายน้ำอย่างที่บอกว่าเราเรียนการออกแบบมาด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
เราไปคุมไซต์ก่อสร้างได้
อ่า
เราไปออกแบบตึกได้อาคารต่างๆทำได้หรือถนนก็ทำได้เราทำได้อย่างที่งานโยธาเขาทำได้นะคะแล้วก็เรายังทำงานในส่วนของสายน้ำได้ด้วยสายน้ำก็คือในส่วนขององค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรของภาครัฐหรือว่าองค์กรเอกชน
อืมอืมอืม อืม ครับ อืม มาถึงคำถามสุดท้ายครับอาจารย์ครับจากที่พูดมาเนี่ยน่าสนใจมากครับอยากทราบครับว่าขั้นตอนการรับสมัครของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงครับ
ค่ะในแต่ละปีเรารับนิสิตระดับปริญญาตรีนะคะประมาณ หกสิบ คน ซึ่งก็มาจากหลายช่องทางนะคะอย่างเช่นช่องทางที่หนึ่งมาจากการรับตรงประมาณ สี่สิบ คนนะคะแล้วก็มาจาก admission กลางประมาณ ยี่สิบ คน นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของโควต้าพิเศษ อย่างเช่นโควต้าโรงเรียนสาธิตนะคะหรือว่าเป็นโควต้านักกีฬาก็แต่ว่าแต่ละปีเนี่ยจะไม่เยอะมากประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะซึ่งข้อมูลต่างๆของการรับสมัครเนี่ยน้องๆเด็กๆนักเรียนเนี่ยสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยก็คงจะได้ข้อมูลไปจากอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับอาจารย์สวัสดีครับ น้องๆครับหลังจากที่พี่เมี่ยงเนี่ยได้ไปพูดคุยกับอาจารย์แล้วเนี่ยทำให้พี่เมี่ยงเนี่ยเข้าใจมากขึ้นว่าวิศวกรทรัพยากรน้ำเนี่ยเขาเรียนเขาสอนเกี่ยวกับอะไร แต่สงสัยมากเลยว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของน้ำเนี่ยเรื่องของการไหลเวียนเนี่ยมันใหญ่มากมันครอบคลุมทั้งโลกเลยถูกไหม
ถูกครับ
อืมทีนี้เนี่ยเวลาเราเรียนเนี่ยเราจะสามารถย่อส่วนการปฏิบัติการได้ยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนการปฏิบัติการนะครับ เราก็จะจำลองขึ้นมาครับผมจำลองสภาพขึ้นมาเลยว่าอ่ะไหลผ่านเขื่อนเป็นแบบนี้นะ
อืม
เราก็สร้างแบบจำลองขึ้นมา
อืม
แล้วก็ศึกษากันจริงๆครับ ใช้น้ำจริงๆ เปียกกันจริงๆทำกันจริงเลยอ่า
อืมอืมเดี๋ยวเลย อืมซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็ต้องมีห้องแลบของเราถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยได้ไหมพี่โฟกว่าเขาเรียนเขาสอนกันยังไงห้องแลบเนี่ย
ไปเลยครับ
ไปน้องๆเดี๋ยวตามไปเลยครับ อ่าพี่โฟกครับอุปกรณ์ตัวนี้นี่ยาวมากเลยครับใช้ทำอะไรครับเนี่ย
ครับ คืออันนี้เราต้องการจะพิสูจน์ทฤษฎีนะครับในห้องเรียนว่าการไหลในทางน้ำเปิดเนี่ยมันเป็นสมการยังไงแล้วมันทำมันใช้อะไรบ้างนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่สามารถไปวัดแม่น้ำจริงๆได้
อืม
เราก็เลยจำลองแม่น้ำขึ้นมา เพื่อใช้พิสูจน์ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับทฤษฎีครับผม
หมายความว่าไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยใช้จำลองการไหลเวียนของน้ำตามคลองอะไรต่างๆนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับตามคลองตามแม่น้ำตามห้วยได้หมดเลยครับ
อ๋อทีนี้แสดงว่าอันนี้อันนี้เปิดยังไม่ได้เปิดใช้อยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับยังครับ
เราสาธิตให้ดูได้ไหมว่ามันใช้ยังไงเครื่องตัวนี้
ได้ครับสาธิตได้
อ่าโอเคน้องๆเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ
ที่สังเกตนะครับว่าน้ำเนี่ยเวลาพอเราปิดน้ำแล้วเนี่ยน้ำมันจะอยู่นิ่งถูกไหมครับแล้วเราจะเห็น slope ได้ชัดขึ้นเห็นไหมครับว่า
อ่า อือฮึ อืม อ๋ออันนี้คืออ๋ออันนี้คือน้ำมันนิ่งอยู่
อ่าอ่านี่เริ่มไหลแล้วครับเริ่มไหลแล้วทีนี้เนี่ยพอไหลปุ๊บเนี่ยพอไหลปุ๊บน้ำมันก็จะมีขนาด
ไปแล้ว
ความยาวความสูงของน้ำเนี่ยไม่เท่ากันเนื่องจากว่ามันจะแปรผันกับ slope ก็คือความเอียงของแม่น้ำแล้วก็ค่าความขรุขระด้วยเนื่องจากว่าความขรุขระของน้ำเนี่ยความขรุขระของคลองเนี่ยจะทำให้
อ่าฮะ
เกิดความสูญเสียทำให้น้ำเนี่ยความสูงมันลดลง
อืมอืม
อ่าครับ
เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับพี่โฟครับอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยคืออะไรครับ
อันนี้คือเครื่องจำลองการไหลผ่านฝายนะครับ
อืมเป็นเครื่องจำลองฝาย
อ่า ใช่ครับผม
อืมอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้าง
อ่าพี่โฟกไม่เก่งเรื่องนี้ครับถ้าอยากได้รู้คำตอบแท้จริงนะครับถามพี่ก้องเลยครับ
คนนี้ใช่ไหมฮะพี่ก้อง
ครับผม
อ่าพี่ก้องครับสวัสดีครับพี่ก้องอธิบายนิดนึงครับว่าเครื่องนี้เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันใช้ทำอะไรครับใช้จำลองการทำฝายเหรอหรือว่าอะไร
คือฝายนะครับมันจะมีฝายมีชนิดเดียวครับคือ ไว้ทดน้ำใช่ไหมครับ
อืม
แล้วคือหน้าตัดของฝายครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบ
อันนี้คือหน้าตัดชนิดต่างๆใช่ไหมครับพี่ก้อง
ใช่ครับ
อย่างอันนี้เนี่ยอันนี้ถือเป็นตัว V แบบแคบหรือเปล่า
ใช่ครับมันตัววีเหมือนกันแต่อันนี้จะมุมหกสิบองศานี่มุมเก้าสิบองศา
อ๋อคือหกสิบองศาจะไหลได้ช้ากว่าเก้าสิบองศาใช่ผมเดา
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเคครับอ่าแล้วอย่างที่เรามาดูกันครับไอ้ที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้ครับอันเนี้ยไม่ใช่ตัว V อันนี้เป็นแบบ เป็นตัวตั้งตรงเลยเขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เป็นหน้าตัด สี่เหลี่ยมครับ
เป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมเหรออย่างนี้ฟังก์ชันมันแตกต่างกับตัว V ไหม
แตกต่างครับอันนี้ จะมีพื้นที่หน้าตัดของรูให้น้ำไหลได้ มีมีมีรูได้น้อยกว่าครับมี เอ น้อยทำให้ อัตราการไหลไหลได้ออกได้ช้ากว่า
คือเหมาะสำหรับการกักเก็บน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เหมาะเหมาะ ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ฟองอะไรครับเนี่ยพี่โฟก
น้ำมันแตกตัวครับผม
แตกตัวเกิดจากอะไรอ่ะ
โอ้ยยากเลยครับงั้นถามเพื่อนผมเถอะครับอ่านะครับอยู่ตรงนู้นนะ
คนนี้เหรอเรามีผู้รู้คนนี้เดี๋ยวเราข้ามไปคุยข้ามไปคุยกัน
ใช่ครับอยู่นะฮะ
ชเวนอ่าสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะชื่อแอนค่ะ
อ่าพี่แอนครับอุปกรณ์นี้เนี่ยใช้ทำอะไรครับ
อุปกรณ์นี้นะคะใช้ในการทดลองนะคะ หาว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนอัตราการไหลของน้ำ
อือฮึ
ที่ต้นน้ำเนี่ยนะคะ
ที่ถูกน้ำ
ตำแหน่งของ hydraulic jump เนี่ยจะไปเกิดที่บริเวณไหน
hydraulic jump คือตัวไหนครับ
hydraulic jump คือเนี่ยค่ะที่เป็นฟอง มันคือการสลายพลังงาน
อ๋อ อ๋อไอที่เป็นฟองๆนี้ขึ้นอ๋อเป็นการสลายพลังงานพอพลังงานน้ำมันสลายมันจะตีฟองขึ้นมาเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ของน้ำ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมทีนี้อยากรู้ว่าแล้วเราจะคำนวณค่า hydraulic jump ไปเพื่ออะไรครับ
เเราจะคำนวณไปเพื่อเราจะอยากทราบนะคะว่าตำแหน่งของ hydraulic jump เนี่ยจะเกิดที่บริเวณไหน
อืม
ที่ท้ายน้ำนะคะ จะสร้างผลกระทบต่อ เอ่อสิ่งแวดล้อมด้านท้ายน้ำมากน้อยขนาดไหน
อืม อันนี้เป็นหนึ่งในการทดลองเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ครับเป็น senior project ของเพื่อนผมเองครับ
โอ้ทำอะไรครับเนี่ยคืออะไรสร้างฝนเทียมเหรอ
อยากรู้ครับถามเขาเลยครับอยู่ข้างนั่นนะฮะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ครับชื่อแบงค์ครับ
แบงค์ครับแบงค์เป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้เหรอครับ
ใช่ครับกับเพื่อนอีกสามคนฮะ
อืมเป็นโปรเจกต์ปีสี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อู้อธิบายนิดนึงว่าเรากำลังต้องการทำเกี่ยวกับอะไรอยู่
อ๋อก็ก่อนหนึ่งเลยนะครับอย่างแรกนะครับพี่จะเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นน้ำนะครับน้ำไหลคล้ายๆกับแม่น้ำพี่เห็นไหมครับ
อ๋อมีทางเดินของทรายเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับผม
อ๋อครับ
อ่าทรายอันนี้เราจะเปรียบเสมือนกับว่าเป็นดินดินของแม่น้ำครับพี่
อืม ครับผม
แล้วทีเนี้ยแม่น้ำนะพี่พี่ลองนึกภาพว่าตรงเนี้ยมันคือเขื่อน
อืม
น้ำมันไหลมาที่เขื่อน
อืม
ทีนี้ผมก็จะเพิ่มให้มันยากขึ้นไปก็คือถ้ามีปริมาณฝนตกลงมาเพิ่มขึ้น
อ่ามีฝนตกลงมาอีก
อ่าทีนี้สมมุติว่าพี่เคยฟังในกรมอุตุใช่ไหมครับเขาจะมีบอกว่าปริมาณฝนสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมง
อืมอืม
ยี่สิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมงเงี้ยครับถ้าผมบังคับให้มันเป็นสมมุติว่าสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมงผมจะสามารถใช้แบบจำลองนี้คำนวณได้ว่าปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ในช่วงเวลาเท่าไหร่ครับ
ครับครับ อืม วันนี้นะครับพี่เมี่ยงก็ได้รู้แล้วนะครับว่าที่คณะวิศวกรรมภาควิชาทรัพยากรน้ำเนี่ยเป็นภาควิชาที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยเราขนาดไหนยิ่งในช่วงนี้นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยประสบปัญหาทั้งภัยแล้งหรือแม้จะเป็นน้ำท่วม ก็เลยอยากจะจบรายการด้วยคำถามที่พิเศษกว่าครั้งอื่นๆครับ พี่เมี่ยงจะถามพี่โฟกครับว่าพี่โฟกเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงครับในการแก้ปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพครับ
ด้วยพื้นที่กรุงเทพนะครับเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำดังนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยอาจจะต้องทำการโละผังเมืองใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็วางระบบระบายน้ำใหม่แต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ
โอ้โห ครับ
ปรับปรุงเรื่องวินัยของคนในกรุงเทพครับผม
อืมวินัยด้านไหนครับ
ด้านการทิ้งขยะครับ
อ้าวเอ่อไอ้อย่างนี้การทิ้งขยะเกี่ยวเกี่ยวอะไรครับ
เพราะว่าคนกรุงเทพนะครับทิ้งขยะไม่ค่อยเป็นที่นะครับทำให้ขยะเนี่ยไปอุดตันในท่อ
อ
ทำให้น้ำเนี่ยืมันระบายได้ไม่ดีและนั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมครับผม
ม อืม อ่าก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โฟกมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับ ส่วนในครั้งหน้านะครับน้องๆพี่เมี่ยงเนี่ยจะไปโผล่ที่คณะอะไรหรือมหาวิทยาลัยอะไรเนี่ย ไม่บอกครับเดี๋ยวตามพี่เมี่ยงมาเองดีกว่าครับแต่วันนี้เนี่ยพี่เมี่ยงต้องไปแล้วฮะสวัสดีครับ
ช่วงหน้าใครเคยเบื่อชีวะ ลองมาพบกับอาจารย์อุ้ย รับรองรักชีวะเป็นชีวิตแน่นอน